เอาละครับวันนี้ก็ ครูออฟนะครับก็จะมา ผสมเกสร แคคตัสนะครับ เป็นต้นยิมโนแคคตัสนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นฤดูของการ พลีดอกนะครับ เป็นช่วงของ ต้นแคคตัสนะครับจะออกดอกนะครับช่วงหน้านี้นะครับหน้าร้อน ช่วงเดือนมีนาเมษายน ถึงพฤษภาคมนะครับ เมื่อ มีออกดอกแล้วเราก็จะ เก็บผลผลิตนะครับเพื่อจะ นำเอา ผลของมันนะครับตัวนี้ ผลของมัน เอาไปเพาะต่อนะครับก็คือไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ อันนี้เป็นต้น <coughs> แม่พันธุ์นะครับก็จะมีทั้ง พวก LB นะครับ แล้วก็มีต้นด่าง คาไลเซียมด่างนะครับ วันนี้ก็จะมาพาทุกคนนะครับมารับชมการผสมแบบ ง่ายๆนะครับ นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ สิ่งที่จำเป็นต้องมีนะครับเป็นมีดนะครับแล้วก็ พู่กันนะครับ เรามาเริ่มที่ต้น นี้นะครับ ผมก็จะตัด เบาๆนะครับ ตัดเพื่อ ตัดทำมือเบาๆนะครับ ไม่ให้มีดนะไปโดนตรงไอ้เกสร ตรงนี้นะครับ จะได้ ลักษณะนี้นะครับก็จะ ตัดออก ส่วนคู่ที่จะผสมวันนี้นะครับ คู่ไหนดี ต้นนี้ดีกว่า สวยไหมวะ มี LB ผสม ก็อยากได้ด่างว่ะ ไม่เป็นไรครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้ ทำเหมือนเดิมนะครับ มีดที่นำมาใช้นะครับต้องเป็นมีด คมนิดหนึ่งนะครับ นี่ ระวังมือนะครับ ก็จะ ตัดไว้แบบนี้ เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำมือเบานิดนึงนะครับ โอเคครับ ได้แล้วนะครับ พอได้แล้วเราก็นำเอา เกสรต้นเมื่อกี้นะครับ จะใช้ตรงข้างบนก็ได้นะ จิ้มแบบนี้นะครับ สังเกตนะครับ จะมีเกสรสีเหลืองๆ แล้วก็ ใส่เลย นี่ เดี๋ยวไว้สัก3วันนะครับ เราค่อยมาเช็คกันว่า ฝักจะติดไหม ผลของแคคตัสจะติดไหมนะครับ แบบนี้นะครับ จากปกตินะจะเป็นสีขาวๆนะครับ พอผสมเกสรเข้าไปก็จะ เกสร จะมาติดกันนะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองๆนิดนึง ต่อไปมาที่ ชุดนี้ของเรา นะฮะ เราก็จะ เอาดอก ของต้นเมื่อกี้นะครับ ผ่าครึ่งก็ได้นะแบบนี้ โอ้จะได้สะดวกนะครับ แล้วก็โรยลงไปเลย ต้นนี้ บีที่หนึ่ง แล้วก็โรยครับ ก็บางทีก็อาจจะติดบางทีก็จะไม่ติดนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ LB ผสมยากมากครับ สำหรับต้น LB นะครับ สำหรับต้น แคคตัส LB ต่อไปนะครับ ต่อไปเห็นไหมครับจะเป็นสีเหลืองๆไปต้นนี้นะครับ ดูดิ โอเคครับ มีดตัดเลย ตัดนี่ แล้วก็ ผมจะเอา หมดหรือยังวะเกสรหมดหรือยัง เอานะครับเอาเกสรของต้น นี้ มาผสมกับต้นนี้นะครับ เหมือนเดิมครับผ่าครึ่งก็ได้นะครับ นี่ จะเห็นเป็นละอองเกสร นี่นะครับ ใส่ไปเลยเยอะๆเลย ดอกจะได้อ้วนๆนะฝักจะได้อ้วนๆโอเคครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป ต้นต่อไปต้นนี้นะครับ ชิง โอ้โห อันนี้ เกสรโดนน้ำนะครับ ข้างในก็จะ อันนี้เป็นเกสรโดนน้ำนะครับ จะเป็นดำโอ้ไม่โฟกัสให้เลย แบบนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรามีดอกเยอะ เอาครึ่ง ข้างหนึ่งที่เหลือเมื่อกี้ครับ มาใส่เลย นี่ ขยี้ลงไป โอเคครับ เดี๋ยวอีก เราไปดู กระถางนั้นหน่อย นี่อะไร อันนี้ก็มีอยู่3ดอกนะครับ เราก็จะนี่ตัดเฉือนเลย 1 2นี่ แล้วก็เกสรที่มัน ยังไม่แตกนะครับ ก็ใช้ บี้บี้บี้กดกดเบาๆลงแล้ววะ อยู่ไหนวะ เราตัวไหนวะ อ๋อตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ยังเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่ เอามาใส่เลยครับ ใส่ลงไป นี่เราไม่ต้อง เสียดายความสวยนะครับ ชมถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ ผสมเกสรเลย นะครับ ต่อไปมาดูที่2ต้นนี้นะครับ อันนี้จับคู่เลยนะครับ2ต้นนี้จับคู่กันเลย ตอนนี้ แบบ พอดีว่า เลือกต้นที่แบบสวยที่สุดนะครับ ก็คือจะ พัฒนา2ต้นนี้นะครับ เพื่อให้มันมีสีสวย แต่ว่าตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ ก็อยากเอาต้นสีแดงมาใส่ เพื่อให้ ต้นนะครับ ต้นตัวนี้นะก็จะเป็นสีแบบลักษณะนี้นะ เป็นดำแดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อะไรวะ เป็นเขียวเหลืองแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดู นี่แบบนี้นะครับ ครับต้นนี้ สองคู่นี้นะครับ จับคู่กัน มีไหม ก็ มีต้นอื่นอยู่นะครับ แต่ น่าจะหาคู่ ที่มันแมทกันไม่มีนะครับ ตัวนี้ไง เฮ้ยเรามาลองต้นนี้นะครับ สีงามอยู่เปล่าวะไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเราไม่เอาแค่สีนะครับ เราจะพัฒนา ลักษณะเขาเรียกอะไรวะบ้างของมันนะ ให้มันสวยไปด้วยครับ ต่อไป ตัดเลย พูดทำไปลืมดูกล้องว่ะ เดี๋ยวเห็นไหม โอเคนะเห็นอยู่ เฉือนได้ เรียบร้อย กดเบาๆนะครับ กดเบาๆ ต่อไปนะครับ เพื่อจะให้ใช้ได้เยอะนะครับ ผสมได้หลายต้นเราก็ต้อง แบ่งครึ่งกันก่อนนะครับ แบ่งครึ่งเสร็จแล้วก็ใส่ครับ ตัวนี้ปกติไม่ต้องใส่ทั้งหมดก็ได้นะครับ แค่นิดเดียวก็ติดแล้วนะครับ ประมาณนี้ก็ติดแล้ว ต่อไปเราก็ต้อง ผสมคืนนะครับเอาต้นของต้นนี้มาผสมกับต้นนี้นะครับ ดอกสีชมพู สวยเลย ต่อไปนะครับทำคืน นี่ก็แบบนี้ คุใส่ เรียบร้อยแค่นี้นะครับ หมดแล้วยัง ยังเหลือต้นนี้ ยังเหลือข้างหน้าข้างหน้า ต้นนี้ จำชื่อไม่ได้นะแต่น่าจะเป็น ตระกูลยิมโนนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เคยผสมสำเร็จ ปีนี้มาลองดูกันว่าจะทำสำเร็จไหม ลักษณะต้นและก็หนามนะครับ ก็จะต่างไป ไม่เหมือนกันกับพวกนี้นะครับ อะไรเดียมอะไรเดียมหรือเปล่าวะจำไม่ได้ เอานะส่วนต้นที่มาผสมกับต้นนี้นะครับ ผมได้ เอา เป็นดอกของ แดมซีไอนะครับ ยิมโนลูกดก มาผสมลองดูนะครับ ว่าจะติดไหม เอาฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ ลูกดก เป็นแดมซีไอลูกดกนะครับยิมโนแดมซีไอนะครับ จัดไป ส่วนอีกฝั่งนี้ ต้นไหนดีวะ โอ้เหลือเยอะจังวะ อันนี้ต้นที่โดนน้ำนะครับไม่พอวะ อันนี้มาจากไหนวะ อ๋อนี่ต้นตัวเอง ต้นไหนวะต้นนี้ก็ได้วะ จัดไปเลย อันนี้ยิมโนนะครับยิมโนคาเดเซียมผสมนะครับ โอเค เอาแล้วครับ13 นาที พอผ่านไปอีกสัก อาทิตย์หนึ่ง5 วันก็ได้นะ5 วัน 5 วันแล้วเรามาเช็คกันว่า จะติดฝักกันไหมนะครับจะเหลือไว้สภาพแบบนี้นะครับจะไม่ย้าย แล้วมาดูว่าจะ ติดกันไหม ที่ผสมวันนี้ครับมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ฝัก12 ดอกนะครับเราจะมาดูกันว่า ผ่านไป5 วัน จะติดฝักไหมเอ่ย แล้วไปติดตามกันครับ